สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ดร.ธีรภัทร เสรีรังสรรค์นักวิชาการและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเรื่องแปลกประหลาดในสมัยประชาธิปไตย ผมได้ประชาสัมพันธ์ว่าจะออกอากาศในรายการคุยตามข่าวเพราะได้รับแจ้งล่วงหน้าตั้งแต่วันไปอัดเทปรายการเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2566 แต่ปรากฏว่าไม่มีการออกอากาศในประเด็นทักษิณระเบิดเวลารัฐบาลและได้รับแจ้งเหตุผลว่าทางผู้บริหารช่องอสมทพิจารณาแล้วสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้รัฐบาลไม่พึงพอใจจึงสั่งงดออกอากาศ ย้อนหลังไปยุครัฐประหารเมื่อปี 2549 ที่ผมทำหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลอสมทและกรมประชาสัมพันธ์ ไม่เคยสั่งงดรายการใดๆแม้แต่เพียงครั้งเดียวตรงข้ามผมกลับมีนโยบายให้สื่อมวลชนมีอิสระเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารและสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ ก่อนหน้านี้ดร.ธีรภัทรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่ารัฐบาลตบัดสัตว์ยอมทำแต่สิ่งชั่วช้าแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 แปลงที่ดินสบก.เป็นโฉนดออกวีซ่าถาวรให้คนจีนล้วนมีผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งสิ้น